กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมมาเลนคนเดิมกับเกม Ragnarok Online Gravity ครับวันนี้มีแสงแล้วเรียบร้อยนินจาชายนะครับ จากที่เล่นหนักมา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 กกอไก่10 10ล้านล้านล้านตัวเลยนะครับ ก็เราก็ถึงจุดมุ่งหมายแล้วจุดสุดยอดของเราแล้วนะครับ 99 แล้ว คราวนี้ผมจะมาสรุปแนวทางการเก็บเลเวล นินจาสายคุไนนะครับ สายคุไนเนี่ย ว่า ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ มี trick ยังไงเทคนิคยังไงเพื่อเล่นได้ตลอดรอดฝั่งโดยไม่ต้องเติมเงิน แบบโดยไม่ต้องเติมเงินนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันค่อนข้างเล่นยาก อยู่ที่ความงกของเรา และก็ความขยันด้วยนะครับ จะทำอะไรต้องคิดก่อน พูดง่ายว่าการปาคูไนเป็นหนึ่งดอกเนี่ย เสียตังประมาณ 30 เซนี นะ <laughs> ครับ อันนี้ผมพูดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้กลับมาจากการปาคูไนหนึ่งดอก เหมือนเราปาเงินน่ะ เราต้องได้ของกลับมา เพื่อให้เป็นทุนในการสร้างมีดคูไนต่อไป ในการเก็บเลเวลต่อๆไปนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะแนะนำ ให้ฟังนะครับ ผมจะเปิดแผนที่แล้วก็เล่นตามเนาะ ผมจะพูดถึงอาชีพโนวิดก่อน พอเราเป็นโนวิดมาเราทำ quest Academy สำคัญนะครับ ถ้าคนมาเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่คิดจะซื้อ M กะเล่นคนเดียวสายฟรีลุยๆเลยทำ quest Academy ให้ครบนะฮะทำ quest Academy ให้ครบไม่ได้มีภาพตัดต่ออะไรไปอะไรยังไงไม่มีนะ ผมไม่ตัดต่อคลิปนะครับ ทำครบเสร็จแล้วปุ๊บมันจะได้ที่ฟักไข่ ที่เราไปจับโปลิงได้ปั๊บได้ที่ฟักไข่มา เอาที่ฟักไข่ไปขายให้กับพ่อค้าที่เขาตั้งรับที่ฟักไข่ 5,800 รับที่ฟักไข่ 5,900 6,000 นั่นแหละครับเดี๋ยว ขอบคุณ donate นะครับ คุณจตุพงศ์ขอบคุณครับขอบคุณเราไลฟ์อยู่นะฮะนั่นแหละครับ นั่นคือเงินทุนก้อนแรกของเรานะครับ นั่นคือเงินทุนก้อนแรกของเราในการทำมีดในการทำคุไน นะครับ ที่จะเอามาใช้งาน เมื่อเราได้เงินทุนมาแล้วเราก็ไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพให้เรียบร้อย โดย quest เปลี่ยนจะใช้แร่200 เซนีที่อยู่ในร้านค้ากับ Iron ORE ถ้าขยันนะครับ มันต้องไปตีที่กิฟเฟนน่ะ มันต้อง warp ไปแล้วมันจะเสียเงิน 1,200 1,200 หรือ 1,800 นี่แหละผมไม่ทราบ ไม่ต้อง warp ไม่ต้องไป กดตั้งห้องพิมพ์ รับแร่ Iron ORE 200 เซนี 5 ชิ้น แบบนี้ คุณก็จะเสียเงินแค่1,000 เดียว ไม่ต้องไปตีให้เสียเวลาด้วย get ปะรับที่พอนเทล่าหรืออิสลูดก็ได้นะครับ แล้วก็ warp ไปทำเปลี่ยนอาชีพนินจาคลาสหนึ่งซึ่งการทำเปลี่ยนอาชีพนินจาคลาสหนึ่งอ่ะมันแค่ warp ไป warp มา ซึ่ง NPC มันพา warp อยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ YouTube RO เปลี่ยนอาชีพนินจา มีเยอะแยะเลยนะครับทำง่ายแค่เตรียมของไว้ของก็ทำแต่ที่บอกนะครับอ่ะสมมุติว่าเราขายที่ฟักไข่ได้ 6,000 แล้วกันอ่ะ6,000 5,800 แล้วกัน 5,800 และเราเสียค่าเปลี่ยนอาชีพ 1,000 กับ 5 ก้อน 250 1,000 กับอีก 200 1,200 5,800 ต้องขนาดนี้เลยนะ 5,800 ลบ 1,200 อ่ะ เหลือ 4,600 เนี่ยคือทุนก้อนแรกของเราที่เราจะทำมีดคุไนนะครับ มีดคุไนอ่ะ ใช้ต้นทุน 1 10 ชุดหรือ 100 ดอกอ่ะ มีดคุไน100 ดอกอ่ะ โดยที่เดี๋ยวผมจะไปพอนเตล่าให้ดูนะครับ โอ้ผมกลับยังไงวะเนี่ย นี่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 แจม warp นะครับ คนดี พอนเทล่า พอนเทล่าไหมไม่พอน <laughs> โอเค มาอิสลูดก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปอามาสึอยู่แล้วครับปึ๊บไปพอนเทล่าไม่มีพอนอีกเดิน เดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยนะครับ การทำมีดคุไน100 ดอกเนี่ยจะใช้เงินอยู่ประมาณ 3,000 เซนนีหรือ 3,500 เซนนี แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ไวๆนะครับ เพราะว่ามันยังเก็บได้อยู่นะครับ โอเคผมจะพูดต่อเลยแล้วกันปุ๊บ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำถ้าไม่อยากห่างไกลจาก NPC ทำคูไนให้เก็บเลเวลอยู่ที่พอนเทล่าครับ นี่ map นี้ล็อกเกอร์เหมือนในไกด์ที่ผมเคยสอนเลยล็อกเกอร์มามูก้าแต่ map เนี้ยจะไม่รวยเท่าไหร่2 map นี้จะไม่รวยเท่าไหร่ แต่ได้ค่าคูไนคืนแน่นอน แต่ถ้าอยากรวยไวๆ อยากมีเงินค่าคูไนเยอะๆ warp มาปายอน แล้วออกมาทางนี้ map นี้จะมีน้องเห็ด น้องเห็ดนะ น้องวอร์มเทล น้องงู น้องเห็ดกับน้องงูจะดีมากตรงที่ว่าเราสามารถตีเอาสตรอเบอรี่ไปขายพ่อค้าได้ พ่อค้ารับอยู่ 250 ถึง 350 เซนนี เห็นไหม และมัน drop ง่ายมาก ง่ายแบบง่ายมาก ใช้คำว่ามากเลยนะ ตีงูหนึ่งตัวแทบจะ drop หนึ่งอันอะจริง แล้วเราเอามีดไปจิ้มได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนเราเป็น novice อะตอนเราเป็น novice อะเราอัพ DEX มาสัก 20นะแล้วพอเราเป็นนินจาเราอัพ strength อัพ INT ไว้ 20 ด้วยนะ เอาไว้เด้ง SP แล้วก็อัพ strength ยาวๆ นั่นแหละ แล้วก็ค่อยไปทำมีดลมมีดไฟ ไอ้ไปทำคุไนลมคุไนไฟปาอยู่เห็ด แล้วตอนแรกเงินเพื่อนๆอ่ะจะมีเงิน แน่นอนเพื่อนๆจะมีเงิน สบาย เราสามารถมีต้นทุนไปทำคุไนต่อไปได้นะครับ พอเพื่อนๆผ่านช่วงแรกได้แล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยเพื่อนๆสามารถอยู่เห็ดตรงนี้ได้ถึงเลเวล30เลยนะ เก็บเงินกับเจ้าเนี่ยได้ถึงเลเวล30เลย เนี่ยเห็ดกับเนี่ย30เลย พอ30ปุ๊บผมเชื่อว่าต้องมีเงินแสน ผมเชื่อว่าต้องมีเงินแสนนะครับ ถ้าไม่ DC คุณอาจจะตกเล่มละ 33 เซนนีก็คือ 100 ดอกจะเสียเงินประมาณ 3,300 3,500 เนี่ย ผมเชื่อว่ามีเงินแสนแน่นอน ถ้าเราเก็บสตรอเบอรี่ไปขายพ่อค้า พอ 30 ปุ๊บก็ค่อยมาไม้แดงตามสูตรเอเดนวิลโล หรือจะไปออกเลยก็ได้ เนี่ยไปว่าไปออกก็ได้ เพราะออกมาเลเวล 44 แต่ผมแนะนำให้ไป 31 ก็ได้เก็บให้ 31 ไปทำ quest อีเดนก่อน แล้วก็ไปเก็บไม้แดงหรือไปออกก็ได้ อยู่ถึง 38 แล้วค่อยมาซีออเตอร์แถวนี้ คือสิ่งที่ผมพูดอะที่ทำในไกด์ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ มันเป็น map ที่หาเงินได้ในตัวบวกกับเก็บเลเวลได้ด้วย เพื่อนๆจะมีเงิน เพื่อนๆจะมีเงินตลอดเวลา ทำคุไนมาก็จะไม่ขาดทุนได้กำไรกลับไปขายของ NPC ได้กำไรตลอด ถ้าสมมุติว่าเราอยู่แบบนี้จบ 31 ปั๊บทำ quest อีเดนเสร็จปุ๊บมาไม้แดงหรือจะไปออกก็ได้นะครับ ให้อยู่ถึง 38 พอ ทำไมถึงต้อง 38 เพราะออกคนเยอะมากคนเป็นล้านเลยนะครับ แล้วเราจะเก็บของไม่ค่อยได้นะครับ คนเป็นล้านเลยคนเยอะแนะนำให้ปีกวิเวกออกมามาเก็บ Sea Otter หรือ C หรือ C เนี่ยหรือซิลเนี่ยแมวน้ำสองแบบนี้ drop ของรวยมาก drop ไซฟา drop โอ้เยอะรวย เชื่อผมยังไงกลับบ้านมามีเงินเป็นแสนแน่นอน รวยแล้วใช้คุไนลมปาทีเดียวตาย 100% อัพ DEX 20 INT 20 ที่เหลือกด strength ให้หมด ใช้คุไนลมปาทีเดียวตาย 100%ไม่เชื่อไปดูในไกด์ได้ ในไกด์แนวทางการเล่นสายกายภาพมีไปลองมาให้หมดแล้วครับ จริงครับ ลองเล่นดู แล้วเราสามารถเก็บน้อง Sea Otter ตรงนี้ให้ถึง 58 เท่ากับว่าช่วงเลเวล 38 จนถึง 58 เราจะรวยมาก 20 เลเวลนี้เพราะของดีและเลเวลขึ้นไว อย่าลืมว่า 41 อ่ะ เราไปทำ quest อีเดนเอามีด P Dagger ขั้น 2 ด้วยนะครับ มันจะปาแรงขึ้นนะพอ 58 ปุ๊บ เปลี่ยนที่และมาเมืองนาฬิกาขึ้นมาตรงนี้ตี Geographer เลเวล 73 มี Mantis ปาคุไนไฟ 2 ทีตายแน่นอน 100% ลองแล้วดูในไกด์ได้ รวยด้วยนะครับ พอ 60 ปุ๊บขึ้นบนเลยครับ เจอแกนเปโกะแต่ผมแนะนำแกนเปโกะแบบนี้ แบบนี้จะมี Sleeper ไม่แนะนำ แนะนำแกนเปโกะแบบนี้ แกนเปโกะคือจุดหาเงินของเราที่ดีที่สุด drop ดอกม่วง ขายได้4-5,000 ขนเปโกะหูรวยครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างต่ำเพื่อนๆต้องมีเงิน 500,000 กล้าพูดเลย ต้องมี 500,000 แน่นอน แล้วพอฟาร์มจนแกนเปโกะตอนเลเวล60 เนี่ย 60 จนถึงเลเวล 90 น่าจะ 90 หรือ 85 ก็ได้อ่ะ 85 แล้วกันจนถึง 85 เนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องแตะเงินล้าน จริง ผมเชื่อว่าแบบนั้น เพราะว่าแกนเปโกะเราเอาคุไนน้ำแข็งปา2ทีตาย ปา2ทีตายครับ เอาต้นทุนสมมุติว่าเราได้จากซีออเตอร์มา 300,000 3-4 แสนไปซื้อกัมมาสักกล่องหนึ่งแล้วมากดแกนเปโกะกัม1กล่องยังไงกำไรมหาศาลแน่นอน อันนี้กล้าพูดเลยนะครับ และพอเรา 85 86 ปุ๊บ เงินสะสมที่เราสะสมมาทั้งหมด 1 ล้าน สมมุติว่ามีสะสมได้ 1 ล้าน เราไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะ เราซื้อแค่คูไนของเราก็ใช้ของอีเดน ถูกไหมเราไม่ต้องซื้ออะไรเลย ให้เล่นแบบยถากรรม <laughs> จนสุดๆนะครับ พอเรา 86 ปุ๊บ คราวเนี้ยเงิน 1 ล้านทั้งหมดที่เรามีอ่ะ เราจะ ต้องเอามาใช้กับการเก็บเลเวลช่วง 90 ถึง 99 ก็คือ map Star Pro และ Magma Ring เพราะ map นี้ เราจะไม่ได้เงินเลย เงินที่เราสะสมมาทั้งชีวิตตั้งแต่เลเวล1ถึง 90 นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถอยู่ map แกนเบโกะเนี่ยได้ถึง 90 หรือจะขึ้นไปตี Sleeper ก็ได้หาเงิน หรือ Harpy ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นสายคูไนนะ จะเป็น Sleeper หรือ Harpy ก็ได้ หาเงินได้ เก็บได้ถึง 90 พอ 90 มา Star Pro ช่วงเก็บเลเวลที่แท้ true เหนื่อยอดทนแน่นอนแต่เงิน 1 ล้านทั้งหมดเราจะมาใช้ตรงนี้ เพราะ Star Pro กับ Magma Ring เราจะไม่ได้เงินเลย เราจะเสียเงินไปตลอดเวลาที่เราปาคูไน และเราปาอย่างน้อย 3 ครั้ง Star Pro ถึงจะตาย เท่ากับว่าเสีย 90 เซนนีในการปา 1 ครั้ง Magma Ring เราจะปา 4 ครั้งถึงโปลิงไฟจะตาย เท่ากับเสีย 120 เซนนีในการปา 1 ครั้ง มันเป็นเรื่องจริง นั่นคือเงินที่สะสมมาตั้งแต่1ถึง 90 เราจะใช้กับ 2 map นี้จน 99 แต่ถ้าเพื่อนๆโหมเล่นทั้งวันมีการกดคูณบ้างอะไรบ้างเนี่ย เชื่อผมผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ 99 แล้ว อย่างตัวนินจาตัวนี้เป็นต้น นี่ครับ 99 แล้ว ใช้มีดอีเดนได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำมีดเหมือนผม ใช้มีดอีเดนได้ มีดอีเดนเก็บได้ยาวๆ ปา3ทีปา4ทีตายเหมือนกันนะครับ การันตีจากการทำไกด์ให้ดูนะ เพื่อนๆไปดูในไกด์ได้ เงินที่เราต้องเก็บมา นั่นแหละเอามาใช้กับการเก็บเลเวลช่วง 90ถึง99 เร็วที่สุดแล้วนะครับ เร็วที่สุดแล้ว นี่คือสรุปแนวทางการเก็บเลเวลนะ ถ้าใครมีที่ที่อยากจะไปที่อื่น หรือมีดีกว่านี้ ก็แนะนำในคอมเมนต์ได้ บอกก่อนเลยครับว่าสิ่งที่ผมแนะนำไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่สามารถทำให้เพื่อนๆเล่นเกมได้ลื่นไหล เท่าที่ผมสัมผัสมา สิ่งพวกนี้ที่ผมพูดไปคือสิ่งที่ผมสัมผัสมาก่อนแล้ว และเล่นให้เพื่อนๆดูใน stream ในไลฟ์ในไกด์แล้วนะครับ เลยกล้าออกมาการันตีว่านี่คือแนวทางการเล่นที่สามารถเล่นได้ โดยไม่ต้องเติมเงิน นะครับ อัพ dex ปาแรง อัพ dex เพิ่มพลังโจมตียังไงก็ต้องอัพนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่คือบทสรุปของผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพนินจาการเป็นคาเงโร่เนาะ ก็ตามนี้ละกัน คลิปนี้ไม่มีอะไร คลิปนี้เป็นแค่บทสรุปสั้นๆ เป็นแนวทางในการเก็บเลเวลนะครับ เอาไว้ผมจะเล่นตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ทำแนวทางการเก็บเลเวลช่วง1ถึง20 อีกทีหนึ่งให้ดูว่า ฟักไข่ อันแรกของเราที่มีเงิน 5,000 เซนนีเนี่ยผมจะทำให้ดูตั้งแต่เปลี่ยนตั้งแต่ทำ quest Academy ไปทำ quest เอาที่ฟักไข่ไปขายไปเปลี่ยนอาชีพ แล้วเล่นให้ดูเลยว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับ โอเค อันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่นานอย่าลืมนะครับ อย่าลืมปั้นพ่อค้าด้วย OC ขายขยะแพงช่วยได้ ซื้อของถูกช่วยได้ จะช่วยลดต้นทุนการทำคุไนได้ ต้องมีพ่อค้านะครับเพื่อนๆฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่นานเดี๋ยวผมไลฟ์ต่อแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำ quest เป็นอาชีพในไลฟ์ต่อนะครับ โอเค ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ วันนี้ผมมาเรนขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ